นะคะ ก็คือวิธีทำก็คือนำถุงบีบนะคะ
อืม
มาตัดปลายอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมค่ะ
อืม
ถุงบีบมานะคะ ให้ดูเริ่มต้นใหม่ถุงบีบจริงๆอ่ะเขาจะมีปลายแหลมๆแต่อันนี้เราตัดปลายออกเพื่ออะไรคะ
อืม ให้ใส่เหรอ
เพื่อให้ใส่นะคะ แล้วเวลานั้นเราอ่ะถ้าเป็นหัวแบบนี้ 2D อ่ะเราต้องให้แบบ ถุงพลาสติกอ่ะเขาไม่ใช่ว่าอยู่ตรงรอยขอบนะให้เขาแบบ
โห
มีความถึงตรงนี้ให้ตรงนี้เขาโผล่ไปได้นะคะ
อืม
ส่วนหัวบีบอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะเราก็บีบครีมให้เขาเหมือนผุบๆมาอยู่ประมาณด้านนี้แล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เราก็บีบไป เห็นไหมเอ่ย
อืม
ประมาณนี้เห็นไหมเคยเห็นไหม
อืมยังเลย
เคยเห็นไหมคะ แล้วก็บีบแบบเขายาวๆปึ้ง แล้วเราก็เอาผลไม้วางตรงกลางเห็นไหมมันก็จะแบบดูสวยเก๋ไก๋เดี๋ยวขออีกอันนึงได้ไหมคะ
อืม
โอเคบีบยาวๆเลยถ้าบีบ2ตอนนะมันจะเป็นรอยเหมือนน้ำหนักมือเราจะแบบบีบไปเลย
อืม
นี่ก็ยังไม่เก่งอะนะ <laughs> ก็ยังพอได้อยู่เนาะอะไรนะดูสวยๆเดี๋ยวเราก็วางผลไม้นะคะยังไงก็ลองไปทำตามดูนะคะ
อื ม